ใส่กันมา เดี๋ยวเดี๋ยวเขาประกาศแล้วกันผู้มันสนับสนุนรายการ พนิชยาการพนันโอ้ยพนิชยาการกาฬสินธุ์กันมา
เป๊ะ
สันติไปไหนสันติ
เออ
วันนี้มีความรู้สึกยังไงวันนี้ วันนี้ก็มี คณะหมอลำซิ่งกันมาเพชรปางงัง
เออ
สนับสนุนรายการรายอย่างไรแนว เริ่มพี่น้องเข้ามาไลฟ์บอก
บอว่า
ไอ้วันไม่เห็นเดี๋ยว
ไอ้ว่าบ่เห็นมาแต่ไอ้บัตไอ้บัต
ไอ้บ้านคือไปเยี่ยม
ไอ้บัตไปเรียนจังไรก็เราก็มา
ก็ยังมีก็มีหมองเขา
เอาเงาใส่ไหมเงาใส่ไหมเงาใส่ไหม
เป็น จังไดดอก
โอ้ย
ใช่แล้วผมมาเห็น
เมียสองเลย
นี่ที่ ช่วยออกมาเอง
สิ้นสุดการฝึกสอนเลยมาบัดนี้ ได้และบ่ ติ๊กเรียนส่งบ่
เรียนส่งเมื่อคืนนี่ยังมา
ช่วย
ถุงหนึ่ง
เขาเรียนส่งเป็นอาทิตย์จากฮอดจูกากรถ อาทิตย์สุดท้ายบ่ได้เรียนบ่ได้สอนเลยจะไปรังเดียว
เอาเงาใส่ไหมเว้ย ไปไปไป
ดงของป้าก็หน่อย
สิไปยังเขาดงของป้า
ไปไป
ดงของป้า
เดินดงเดินดง เงาเงาเงา
ยาวโลด
เงาเลย
ยาวแต่แม่
หิวเขาเลย
ฮานี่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  พ่อกาแล้วกาแล้วฉันจบแล้วฉันทำยองยายหา ลาแต่ต้นแต่เป็นลาแต่ตามบอกคนหาผู้ใจต้นซ้อน หาบ้านสถานห้องที่อยู่หาบ้านสถานห้องที่อยู่เราไม่เห็น บ่ได้เป็นไปจากเป็นไงให้ดานน้ำหวานใจงามบานมา ไปฉันไปฉันไปคุณดัง มีมีบ่ไหมจะคน ทางไปได้ไปละน้อ มีตัวฉันมีก็เจอ พวกตาหอกตามองเลยบอกห้มตาหอกตามองเลยบอกโตทอด ต้นตัดลัดโลดผู้เจ็บเจ้าหา จำได้ มาแล้ววะ
โอ้ยสิฟังลงฟัง
รู้บ้าง รู้บ้างไหมหัวเจ้าตึง ลืมเหงาให้เจ้าเป็น ยิ้มละเรินให้เพลินเพลินแล้วก็ใจจังสี เต้นให้มันเร้าใจเต้นให้มันเร้าใจเต้นให้มันเร้าใจกะเขาไปกับเสียงดนตรีประกอบด้านหน้าเวที อ่าคืออยู่ใส่เมาคือเป็นใจจอย
อ้ากี่ต้มไหม จะไทยคักไรเนาะเนี่ย
อืม เออไม่รู้
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
พ่อพ่อ